ประสบการณ์ตอบโจทย์แมนยูเปิดทางเซ็นฟรีเจมี วาร์ดีเสริมเกมรุก สื่อเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอกาสในการคว้าตัว เจมี วาร์ดีอดีตกองหน้าจอมเก่าเลสเตอร์ซิตี้ มาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ทว่าไม่ใช่เป้าหมายหลัก สำหรับแมนยูไนเต็ดที่มีรูเบน อโมริมคุมทัพ ต้องการเสริมผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองหน้าซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาปิดดีล มาเตอุส คุนยาจากวูฟแฮมตันมาแล้ว ปัจจุบันปีศาจแดงกำลังเจรจาเพื่อคว้าไบรยัน เอมเบอร์โม ดาวยิงเบรนท์ฟอร์ดซึ่งนักเตะต้องการย้ายมาเล่นในถิ่น โอลด์แทรฟฟอร์ดทว่ายังไม่สามารถตกลงค่าตัวกับผึ้งเพชฌฆาตได้ ล่าสุด ดิ แอธเลติก เผยว่าได้รับโอกาส ในการเซ็นสัญญากับกองหน้าที่เป็นฟรีเอเยนต์สามรายนำโดย เจมี่ วาร์ดีอดีตแข้งเลสเตอร์ซิตี้ โดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน อดีตแข้งเอฟเวอร์ตันและคัลลัมวิลสันอดีตแข้ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ด จะเจรจากับแข้งฟรีเอเยนต์เหล่านี้ต่อเมื่อถึงช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ และพวกเขาไม่สามารถคว้าเป้าหมายหลักของพวกเขาได้ ทั้งนี้วาร์ดีเพิ่งแยกทางกับเลสเตอร์ เมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมาหลังค้าแข้งกับ สุนัขจิ้งจอกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะ คนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในประวัติศาสตร์ของสโมสร รวมถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพ คอมมูนิตี้ชิลด์ และแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพอีกสองสมัย หากทุกท่านชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ